ครับกับสวัสดีครับ FC มิรักและสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ มากันอีกเช่นเคยครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบหลังชั่งนะครับ วันนี้สายหน่อยครับ มี ภารกิจหลายอย่างเมื่อเช้านี้นะครับนะ ก็ มาเหมือนเดิมนะครับนะถึงจะช้าแต่ก็ชัวร์นะครับ ก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับนะสโมเบต359นะครับเว็บแทงมวยออนไลน์นะครับเบียวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ add ไปเลยนะครับแอดนำหน้า @359SBOBET ครับผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับสนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ ยิมแทงได้ทุกยกนะครับเหมือนมวยพักยกเลยนะครับ บอกมาจากวิชาของปู่ขนมต้มครับจะได้ส่วนลดเป็นพิเศษนะครับเกมกีฬาหลากหลายชนิดนะครับ add ไปก่อนนะอย่าลืม add นะครับ @359SBOBET นะครับนะ คู่แรก112ปอนด์ครับพระแสงเล็กสโชคมีชัยครับพบเพชรสังวานโสสมานกาเมนครับ พระแสงเล็กมาเท่าพิกัดนะครับ ส่วนเจ้าเพชรสังวานนี่เกินไปจุด8ซึ่งไกลสุดของวันนี้2คนนะครับก็คือจุด8เท่านั้นเองมีแมกนัมตัวหนึ่งนะครับแมกนัมของเสียเปรมนะครับ เจ้าพระแสงเล็ก16ปีซ้ายจากสุราษฎร์ รุ่นน้องห่างกันปีเดียวเพชรสังวาน17ปีนะครับหรือว่าเจ้าตรงตย อะไรอะ จำไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็ชื่อเดิมมันตรงตยอะนะเพชรสังวานเนี่ยไม่ต้องนั่นรู้ดีนะสไตล์เจ้าสงเพชรสังวานอยู่กับเฮียสมานนะครับ17ปีเป็นรุ่นพี่มวยขวาขวากับซ้ายครับ นี่ไอ้เพชรสังวานขวาจากบุรีรัมย์นะครับครบเครื่องนะครับสายหน้าดีประเภทสไตล์เปิดเกมเพชรสังวานนะครับ entertain คนดี พระแสงเล็กจะออกลูกเชิงสวยงามนะครับออกเชิงตั้งรับจับทางนะครับเป็นมวยเชิงสวยนะครับ เป็นมวยเชิงอ่ะเขาเรียกมวยเชิงรอดักรอโต้หนักๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สโชคมีชัยก็ไม่ต้องสืบนะครับ นายกเอทัศลานะครับประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมตามสคริปต์แรกเพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับคู่แรกจัดไป คู่สองครับแรกเริ่มเดิมทีเป็นฟ้าเมืองฟ้าเล็ก ขุนศึกมวยไทยนะครับ พบกับเจ้าเสือแบล็กมวยไทยอาคาเดมี่นะครับ ทีนี้เจ้าเมืองฟ้าเล็กไม่พร้อมนะครับก็เลยดึงเอาเจ้ายอด ET ปตททองเทวีนะครับหรือว่ายอด ET ทีเด็ด99นะครับมาเข้าเวรแทนนะครับ เจ้ายอด ET นี่มันล่าสุดนี่เพิ่งต่อยไปหมาดๆนี่มั้งมันชนะไอ้นั่นอ่ะ มาดีเลยอ่ะ เปิดเกมก่อนเพื่อนเลยทหารเนี่ยพลทหารเนี่ยไอ้ทหารจากค่ายทหารเนี่ย มาเปิดเกมแล้วก็มาต่อใครอ่ะไอ้เพชรวสอนแล้วก็อะไรอีกอ่ะ นั่นแหละครับนะ มาดีครับช่วงนี้มาเอาดีแล้วทีนี้นะครับแต่มาเจอของหนักของแรงเนี่ยสินะครับ ยอดอีทีมันเด็กละเอียดนะครับยอดอีที ละเอียดนะครับมาเจอเสือแบล็กนะครับมวยไทยอะคาเดมี่นะครับของหนักของแรงครับ เกินไปจุด4เสือแบล็กนะครับส่วนเจ้ายอดอีทีเกินจุด3นะครับขนาดมันมาแทนเกินแค่จุด3ครับคิดดูว่ามันจะเปรี้ยขนาดไหนนะครับ ความพร้อมของเด็กนะครับนะ เจ้าเสือแบล็กนี่เป็นมวยซ้าย24 ปีรุ่นพี่เลยนะครับจากเพชรบุรีนะครับจากนู่นแหละเขาเรียกอะไรอะ เพชรบุรีโซนนั้นก็จะเป็นลักษณะกะเหรี่ยงนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อย8แม็กมวยไทยทีแรกนึกว่าจะได้เจอของดีนะครับ ทีแรกนึกว่าจะได้เจอของดีแบบ8แม็กสโลกับ8แม็กโอ้โหอดดูเลยอดดูเมืองฟ้าเล็กอยากดูว่าประเภทซ้ายหน้าหนักที่สุดในเมืองไทยหนึ่ง นี่แหละไอ้เมืองฟ้าเล็กนี่แหละ อยากให้ชมเหลือเกินนะครับมันต้องมาให้ได้ชมแน่นอนครับต้องรออดติดอดใจรอได้นะครับไอ้เมืองฟ้าเล็กลายนี้นะครับ ซ้ายหน้าแบบโอ้โหแบบข้างถนัดนี่ยังไม่หนักเท่าข้างที่ไม่ถนัดเลยประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับคู่นี้นะครับ ประเภทเปิดเกมก็วันนี้ก็คงจะเป็นศิลปะนะครับเป็นคนเดินเข้า ET ก็ประเภทจังหวะ2รอดักรอโต้แล้วก็ถ้า ไอ้นั่นหน่อยมันก็จะเดินลุกได้รับดียอด ET ประมาณนี้นะครับ จัดไปครับยอด ET ปตททองทวีหรือว่าของเฮียตีทีเด็ด99นะครับคู่2นะครับ น้ำหนัก140ปอนด์นะคู่2นะครับ มาถึงคู่3ครับ128ปอนด์ครับแมกนัมบางกอกอะไรยนต์นะครับ เกินจุด8พบเพชรดำพอเจริญแพทย์มาเท่าพิกัดนะครับ เจ้าแมกนัมนี่เมื่อเช้านี้มาเกินไปจุด8เท่ากับเพชรสังวานซึ่งไกลสุดของวันนี้นะครับ22 ปีซ้ายจากอุบลนะครับ ส่วนเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์นี่ครับ วันนั้นนี่ก็โดนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นิดนึงนะครับกับการ หรือว่ามันมาไม่เต็มหรือไงไม่รู้นะที่มันสโลกับเจ้าเพชรมหามงคลวันนั้นนะครับ ซึ่งวันนั้นมันชนะมาก็ขาดเลยนะแต่ว่าก็ไปตามเลทตามหน้าเสือเลยตามเลทตามนั่นเลยวันนั้นนะครับก็ ขวางไม่ได้วันนั้นมหามงคล ขึ้นมาแย่งกันเล่นในเพชรดำหมดเลยนะครับ เพชรดำในสไตล์สกูเสียบสวยงามเข่านะครับเป็นมวยเข่าเลยอะขุนเข่าเลยอะขุนเข่าเล้าใจเลยว่าเนี่ยนะครับครบเครื่องเข่าในเหนียวปอดใหญ่ปลายแรงนะครับแต่วันนั้นมันไม่แรงครับ พาผู้โดยสารล่วงกล่าวเลยนะครับในแมตช์ที่เจอกับมหามงคลนะครับผมก็คือหนึ่งในนั้นด้วยนะครับอยู่ฝั่งเพชรดำวันนี้เจ้าแมกนัมนะครับขันอาสามาล้างแค้นให้กับเจ้ามีโชคบางกอกอะไรยนต์นะครับ ล่าสุดของเจ้า เพชรดำเนี่ยมันไปชนะเพื่อนร่วมค่าย มันไปชนะ มาก่อนแล้วก็มาแพ้มหามงคลล่าสุดนะเพชรดำ ส่วนเจ้าแมกนัมนี่ล่าสุดเตะก้านคอไอ้เพชรอัศวินศิษย์สวัสดิ์เสือครับ วันนั้นเป็นทีเด็ดของผมด้วย วันนี้ ผมจะให้เป็นทีเด็ดผมก็เกรงใจเขานะครับ ไอ้นี่นะผมบอกตรงในเพชรดำเนี่ยนะถ้ามัน คือสไตล์แบบคือภาษามวยเขาบอกว่าสู้กิ่งลายมาก ประมาณนี้ เพชรดำนะ คู่นี้นี่ถ้าไม่ใช่ต่อยกับเพชรดำนี่ผมบอกได้เลยนะครับไอ้แมกนัม เป็นทุกอย่างของผมวันนี้นะครับทั้งดีดทั้งอะไรเบ็ดเสร็จใน two in one เลย แต่วันนี้ไม่กล้าให้นะครับ วันนี้ก็ อยู่ฝั่งแมกนัมก่อน ตามธรรมชาตินะครับอยู่ที่ฝั่งของหนักของแรงนะครับส่วนสูงนี่ผมคาดการณ์ว่าเพชรดำต้องได้ลอยกว่าแน่นอนนะครับ เจ้าเพชรดำนี่เจ้าแมกนัมนี่ล่าสุดเตะก้านคอนะครับส่วนเจ้าเพชรดำนี่ล่าสุดแพ้มหามงคลบวังพรมนะครับ รุ่นน้องสูสีกันนะ22 21 22นะครับ สระบุรีกับอุบลนะครับแมกนัมอุบล ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเข้าไปที่แมกนัมนะครับ เข้าไปที่แมกนัมก่อนเพราะว่ามันตอนนี้มันพีคสุดเลยนะครับแมกนัมชั่วโมงนี้นะครับ แต่เจ้าเพชรดำนี่กำลังจะเป็นขาลงแล้วเนี่ยไอ้เนี่ย จากที่ว่าเข้าตาผมที่สุดในประเภทมวยเข่าเนี่ยไอ้นี่เนี่ยเข่าแบบสกรูนะแบบ เข่ายัดไส้เข่าขวางอะไรวันนั้นโดนมหามงคลลอดเตะเป้าเลย นะครับ อ่ะเหมือนที่ผมบอกเข้าไปที่แมกนัมนะครับมาถึงคู่เอก132 ปอนด์นะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับพบมหามงคลววังพรมนะครับ จุด3 จุด 4นะครับไม่ใช่ปัญหาครับเพชรดำจุด3มหามงคลจุด4นี่คือส่วนเกินวันนี้นะครับ รุ่นพี่ห่างกัน3 ปีเพชรดำนี่25ไอ้มหามงคล22นะครับซ้ายกับขวาเจอกันคู่2ก็ซ้ายกับขวา ไอ้คู่รองก็ซ้ายกับขวานะครับ คู่2ก็ซ้ายกับขวา คู่3คู่แรกเปิดหัวก็ซ้ายกับขวาครับวันนี้โอ้โหแบบ เนียนเข้าตาเต็มตาเลยนะ คือแบบเต็มเต็มเห็นคะแนนเต็มนะครับมวยขวากับมวยขวาตีกันนี่คะแนนจะออกลำบากว่า มันเข้ายังไงอ่ะ มันไม่แซ่บมันไม่เต็มเนี่ยคือซ้ายกับขวามันจะบวกกันใส่แบบเดี๋ยวดูเองแล้วกันนะครับว่ามันนั่นไหม ก็คือมันเต็มอ่ะมันเต็มเป็นซ้ายกับขวานะครับ เจ้าเพชรดำนะ เพื่อนมันชนะไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วก็คือเจ้า วายุน้อยอาทิตย์ที่แล้วนะครับเพื่อนซีเขานะครับ จากบุรีรัมย์มหามงคลนี่เด็กยโสนะครับ เด็กยโสแต่ไม่โอหังนะครับ ลูกชายของคุณพี่อภิเดชนะครับเป็นลูกชายของนักมวยอดีตนักมวยเก่านะครับแชมป์130 ปอนด์ประเทศไทย ดีกรีของมหามงคลนะครับ จัดครับจัดมหามงคลววังพรมครับ ถ้ามันต่อยกันแบบที่มันต่อยกับเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์นะ วันนี้มีเพชรดำลายนี้มาให้กินถึงพระไอ้ถึง มันเข้าเสือเนี่ยไอ้เข้าถ้ำเนี่ยครับเข้าถ้ำเสือมหามงคลวันนี้นะ เพราะว่าเพชรดำพอไอ้กี่เพชรเกียรติเพชรนี่ถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับแบบนี้ อ่ะจัดไปที่มหามงคลววังพรมนะครับคู่เอกนะครับ อ่ะสรุปให้อีกทีคู่แรกเพชรสังวานโสสมากเม็ดคู่2ยอดอีทีปตททองทวีคู่3แมกนัมเบาๆนะครับ เก่งใจเข่าเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับคู่เอกมหามงคลววังพรมนะครับ ก่อนจะไปถึงมวยดิดอิทแล้วก็อภิมหาโคเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนเช่นเดิมนะครับสโบเบต359 แอดไปก่อนนะมีแอดนำหน้านะครับแอด359 SBOBET ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงที่คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับสนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับจิ้มแทงได้ทุกอย่างเกมกีฬาหลากหลายชนิดแทงได้ทุกยกนะครับเข้าใจตามนี้ This is a โคเด็ดประจำแบบนี้ ให้ไปเลยครับก็เหมือนซ้อมนะมันเพิ่งต่อยมายังไม่ถึงเดือนเลย เอามวยแทนครับผมให้เป็นดิสอีทเลยวันนี้ ET ไอยอด ET ทีเด็ด99หรือว่าปตททองทวีนะครับคู่2เป็น This is a โคเด็ดประจำแมตช์นี้ อภิมหาโคเด็ดเจ็ดยันน้ำครับมหามงคลววังพรม นะครับ มหามงคลนะครับววังพรมนะครับจำไว้ อ่ะอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับหมัดมวยมีอะไรเป็นไปได้หมดดูอย่างเจ้าไผ่เงินเมื่อวานนี้ เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็คิดถึงไอ้ไผ่เงินยังไม่เท่าไหร่ ราคายังแค่30 40 20 30มันไม่เหมือนไอ้พวกอะไรไอ้แหลมสิงห์ แหลมสิงห์นี่เข้าฝันเลย ถึงขั้นช็อกเลยบางคนนะ <laughs> แล้วก็ไอ้อะไรเอสดัมอีกคนหนึ่งนะครับเอสดัมทีเด็ด99นะครับอ่ะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ